อาหารบ้านฉันครับผม ก็เมนูนี้นะครับผมขอเสนอเป็น แกงเขียวหวานไม่ใช่แกงผัดนั่นเอง จริงๆมันคือแกงเขียวหวานแหละฮะวัตถุดิบก็จะมีเนี่ยเห็นชัดเจนนะฮะเนื้อไก่ แล้วก็นี่ครับพริกชี้ฟ้าแดง เดี๋ยวอธิบายแล้วกันว่าทำไมผมถึงเรียกว่าแกงผัดเนาะ อาจจะมีเสียงจี๊ดๆนิดนึงขออภัยด้วยนะครับมี มะเขือเปราะอ่ะ นี่ครับกะทิกะทิอร่อยดีกะทิอะไรก็ได้ได้หมดเลยแต่ขอให้เป็นหัวกะทินะเออขอให้เป็นหัวกะทินะครับทุกคน จากนั้นก็เป็นพริกแกงอ่ะผมจะใช้พริกแกงสองชนิดพริกแกงชนิดแรกคือพริกแกงเขียวหวาน จำไว้ดีๆนะครับพริกแกงเขียวหวานนะ อีกอันนึงเป็นพริกแกงแดง จะแบบหยาบแบบละเอียดได้หมดเลยครับผม สุดท้ายนะฮะเป็นใบโหระพา ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันด้วย การหั่นของเนาะการเตรียมของเตรียมวัตถุดิบต่างๆนานาตรงนี้เราจะได้พูดคุยกันด้วย <laughs> ขั้นแรกนะครับเราก็จะมาหั่นมะเขือก่อน มะเขือเนี่ยผมจะหั่นเป็นสี่นะหั่นสี่ชิ้น มันจะได้ กินง่ายๆชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มะเขือเนี่ยหั่นเสร็จแล้วนะฮะแนะนำให้ว่าเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะแนะนำว่าแช่ในน้ำเกลือนะครับมันจะได้ไม่ดำสีมันจะสวยน่าทานนั่นเอง ส่วนสูตรที่ผมจะใช้เนี่ยผมทำหนึ่งจานเนาะมันอาจจะ บอกยากนิดนึงผมใช้เออ หนึ่งจานมันบอกยากนิดนึงแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวผมจะพยายามบอกให้ละกัน มะเขือผมใช้ประมาณสักสองสามลูกประมาณนี้อ่ะพริกชี้ฟ้าก็เอามาสไลด์เป็นแว่นๆอย่างนี้นะฮะใช้ประมาณ เม็ดเดียวแหละ พริกชี้ฟ้าก็ใช้เม็ดเดียวฮะ คือพอทำหนึ่งจานแล้วมันมันมันบอกยากผมไม่ได้ทำหมดนะสิ สุดท้ายก็มาเด็ดอันนี้ครับใบโหระพา ใบโหระพานี่คนอย่าสับสนกันนะบางคนไม่รู้ที่ซื้อผิดซื้อถูกนะ มันไม่ใช่ใบกะเพรานะครับ มันคือใบโหระพานะ อ่ะหลังจากเด็ดทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ถึงตั้งไฟนะครับตั้งกระทะเปิดไฟนะฮะกระทะร้อนนิดนึงเนี่ย ใส่กะทิลงไปนะครับผมใส่หัวอ่ะใครซื้อเป็นหัวกระหางก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ใส่พริกแกงตามลงไปฮะ พริกแกงระดับความเผ็ดเนี่ยอันนี้ตามชอบนะใครอยากได้สีสวยๆหรือไงเนี่ยลองปรับสัดส่วนกันดูได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ตรงนี้จะเป็นสองต่อหนึ่งนะพริกแกงเขียวหวานสองส่วนพริกแกงแดงหนึ่งส่วนนะฮะ อ่า ปริมาณกะกันเดานะครับผม เพราะว่าผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าใครกินเผ็ดประมาณไหนเนาะ พอผัดพริกแกงจนเข้าที่แล้วเนี่ย ใส่เนื้อไก่ครับ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปเลย เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ต้มนานเนาะ เราเอาใส่มะเขือพร้อมเนื้อไก่เนี่ย เพื่อให้มะเขือมันนิ่มที่สุดเท่าที่จะนิ่มได้นะฮะ คือผมชอบกินมะเขือนิ่มๆมาแหละ <laughs> โอเค ถ้ามันแห้งไปเติมกะทิได้นะครับ เติมไปหน่อยนึงเนี่ย แล้วก็ทีนี้พอมันเริ่มมีน้ำออกมาแล้วเราก็จะผัดต่อกันเลย ทีนี้มาถึงตอนปรุงฮะ ผมก็จะใส่น้ำตาลทราย อันนี้บอกได้ครับ สูตรน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดครับ แล้วก็ผัดเหมือนเดิมฮะ ให้มันแห้ง ให้มันงวดลงนิดนึง ให้มันงวดลงไปหน่อยนะ มันจะได้สีประมาณนี้เลย เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหม จะเรียกว่าอะไรดี แกงเขียวหวาน แกงผัด ได้หมดเลยฮะ เมนูง่ายๆแบบนี้ครับ เป็นกับข้าวเนี่ย แต่งจานสวยๆหน่อย หูย ผมบอกเลยว่ากินกับข้าวร้อนสวยร้อนๆนะครับ ฟินแน่นอน ฉะนั้นผมก็ขอให้ทุกคน enjoy ครับ